กราบสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานเลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ คุณยายเพิ่นฝันว่าไปขุดกบ แต่ว่าเด็กหน่อยสองคน คุณยายไร่เห็นค่ะ โศกันเรื่องเลขเนาะค่ะพากันเว้าเลขกันค่ะ คุณยายไร่ก็เลยเข้าไปหาค่ะ เด็กน้อยสองคนเพิ่นสิให้โชคให้ลาภคุณยายไร่แนวไรกะไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายไร่ค่ะกับสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ไหนนี่
ค่ะ
ฝันไปหากบ
ค่ะ
ไปพูนไกลคอนเสียมไปแล้วไปผู้เดียวเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไปหากบอ่ะดิได้กบตัวหนึ่งกบเลยได้ตัวเดียว
ค่ะ
บ่บ่ใหญ่บ่เท่าดอก กบตัวเป็นบ่าวเป็นสาว
ค่ะ
ห้วยแต่กบตัวเดียวกูสิโง่ไปตัวโง่ไปโง่มาเห็นนิดหน่อยนั่งย่างเฮี้ยงกันจับแขนมาแล้วบาดนี่เด็กหน่อยนี่มันจะใส่บักลาอุ้ยมันจะเล่นมันว่าซ้ำลูกอีคำลันคำนะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเด็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเบิด
เป็นผู้ชายทั้งสองคน
เออ
ค่ะ
เลี้ยงกันไปมาอู้เรียกสุนี่มีสองเจ็ดสี่เด้อมันว่ามันบอกมันบอกกันเด็กหน่อยมันไม่ได้บอกไม่ใหญ่ดอก
เลขชุดนี้มี274เด้อเพิ่นว่าบ่เพิ่นเว้าเอาเองเพิ่น
เออมันว่า เด็กหน่อยสองคนนั้นมันเล่าออกจากมหากบ
อืม
ค่ะ
ค้อนเทียมค้อนก็อัน อันนี้ อันนี้คุแล้วเว้ยเออ
ค่ะ
ไม่ใช่ก็โอ้ยว่าไกลเลยจะเห็นมันเด็กหน่อยม่วนน่ะมันอยู่สองคนมัน
อื ม
เออ
คุณยายก็ได้จับแขนมา
เออจับอันก็เลยเขาไปไก่มัน เขาไปไก่มันมาคุยกันบัดมาคุยกันเรื่องเลข เลขชูนี่มีสองเจ็ดสี่เด้อเพิ่นบอกกันเพิ่นหัวเพิ่นหยอก
อืม
เด็กหน่อยมันหยอกกันเอง
ค่ะ
ไม่ใช่กันยางริวริวมาลูกไผหนอมาอันสองคนนี่เนาะเฮาว่า
ค่ะ ค่ะ
อืมเขาก็มาถามมันบัดนี้ไปมามันก็คุยกันเลขสูตรนี่มีสองเจ็ดสี่มีสองเจ็ดสี่มันว่า
เพิ่นเว้า
ว่าแล้วมันก็หัวมันก็หยอกกันนะว่าว่าเรื่องหยอกเออไม่ใช่ก็รัดมาหามันบัดอุ้ยลูกไผเนาะมาบอกสองเจ็ดสี่ที่เนาะเฮาว่าสิ
เว้าแล้วก็หยอกแล้วก็หัวหยอกกัน อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ก็มาหากบไปกบตัวหนึ่ง
ค่ะ
เฮาเฮาเฮาว่าบอกมันนะ
ค่ะ
แล้วกบตัวหนึ่งเพิ่นว่า มันสอนความเฮาบาดนี้
เพิ่นก็ว่าสอนความ
เพิ่นสอนความ
โอ้เด็กน้อยเพิ่นก็เคยสอนความ
ค่ะ
สอนความอันคุณยาย
คุณยาย ค่ะ
ค่ะ
แล้วกบตัวหนึ่งได้กบตัวหนึ่งเพิ่นก็หัวเลขซื้อนี่มีสองเจ็ดสี่มีสองเจ็ดสี่มันก็บอกกันสิ
อืมก็กบตัวหนึ่งกบตัวหนึ่งไป
ค่ะ
ไปแล้วมันสอนความใหญ่
อื
โอ้เด็กน้อยม่วนมาจ้องห้องสิคือว่านะ
ค่ะ
เพิ่น เฮะ รู้จักหน้าเพิ่นบ่ค่ะคุณยาย
เด็กน้อยนั่นบ่
ค่ะ เคยเห็นหน้าเพิ่นบ่
โอ้ยพุ่นลูกทั้งจะไปตกพุ่นจะไปออกพุ่น
โอ้ค่ะ
ลูกคุมวัดพุ่น
เพิ่นดื้อเนาะ
มันดื้อ
ตามประสาเด็กน้อย
อืม เลขชื่อนี่มีสองเจ็ดสี่มีสองเจ็ดสี่มันก็หัวแต่มันไหน
หัวเราะกันเล่นเลย
เออหัวหลอกกันหนูเด็กหน่อยม่วนพี่บ้าบ่คือว่า
เพิ่นใส่เสื้อผ้าบ่คะยาย
มันก็ใส่ละเนาะเสื้อธรรมดาเฮาน่ะสีลายลายเลยๆเป็นสลัดเด็กหน่อย
อืม ค่ะเพิ่น
มัน
เพิ่นอยู่ทุ่งนาเดะเนาะ
ผู้ชายสองคนไหน ผู้ชายสองคนเด็กน้อยสองคน เป็นผู้ชายเบิดบ่มีผู้หญิง
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ทุ่งนาบ่ค่ะ
มันก็อยู่ท้องหน้าแหล้วเนาะไม่ใช่ก็ไปหากบ
ไปพ้อกัน
ไปพ่อแล้วอันค้อนคุค้อนหยังไม่ใช่ก็ได้กบตัวหนึ่งกบตัวหนึ่งพวกเราเป็นสอนคนไม่ใหญ่เด็กน้อยหาม่วน
ค่ะ อ๋อ เด็กน้อยมันจั่งหอง
โอ้ ย
จองหองแรงเนาะ
เออเออ
ดื้อ
สองเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่มันก็บอกไปสิมันบอก
อ๋อ
หัวสักกันสิอีสออดเพิ่นหยอกกันนะแบบว่าเพิ่นหยอกกันโอ้เด็กน้อยม่วนจ้องห้องดีเด็กน้อยม่วน
ค่ะ ค่ะ 274
เออ
ก็
บ้านนี้ไม่ใหญ่สิตีสิได้เด็กน้อยสองคนยันเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันทอกันได้
อืม
หนึ่งหนึ่งบัดนี้
ค่ะ
บาดกตีอีกกบตัวหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ใหญ่ตี
ก็เป็น 91
เออ
กบก็ 1 9
กบเก้า
อือ กบ 9
เพราะว่าคุณยายนี่ก็ไปขุดกบได้ตัวหนึ่ง
เลยตัวเดียว
ค่ะ
ใส่ขู่มาก็เล่นก็เล่นจะบ่จังว่าพอเด็กหน่อยนั่น
ค่ะ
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 มันคุยกันนั่น
ส่วนตัวเลขของเด็กหน่อยนี่เด็กหน่อยนี่บอกเองเนาะค
เด็กหน่อยุบอกเองเนี่ยไอ้สองเจ็ดสี่เด้อ
ณยาย ค่ะ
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 บาดนี้แม่ก็กันไว้สิบเอ็ดเพราะมันสองคนดิ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
11 เนาะ
เออเลขเลขฝันนี่เก้าหนึ่งนี่กบเลยไม่ใช่เลยกบตัวหนึงมันก็สองคนไม่ใหญ่เนาะ
เด็กน้อย ค่ะ
ค่ะ
กบตัวหนึ่งกบตัวหนึ่งเพิ่นหัวน้ำไหนมันเว้าสะเลาะอั่นโอ้เด็กหน่อยม่วนจ้องห้องไว้คืนว่า
อื ม แล่นนำเว้านำสอนความพร้อม
เออเพิ่นสอนความเออ เออ มันก็บอกแต่หมู่มันนะสองคนสองเจ็ดสี่เด้อเลขชื่อนี่สองเจ็ดสี่เด้อมันว่า
คุณยายก็บ่ได้สอบบ่
อืม
บ่ได้สอนมันแล้ว มันสอนความจะหายมันสอนความกบตัวหนึงเออมันเว้าเรื่องเลขไม่มันเว้าเรื่องเลขไม่ใหญ่ก็เรื่องอันเสือไม่ใหญ่ก็บ่ได้ดอกได้กบตัวหนึงโอ้ได้กบตัวหนึงมันก็ห้องใส่ห้องสิ
คุณยายจะร้ายเห่า อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
สั่งว่ามันสอนความไม่ใหญ่ก็เลยบ่สอนมันนะมันเว้าแล้วฮู้แล้วเลขมันเว้า
ยายก็จะร้ายให้เด็กน้อยบ่บัดนี้
ค่ะ
โอ้
เออ
ค่ะ
หัวสลอหนาปั้นว่าอีหยังไรเดียวนี่มันสิหยอกเฮาผู้ใดเด็กน้อยม่วน
อืม
ในในความหมายนี่
ค่ะ
ในความฝันของคุณยายว่าเด็กน้อยทะลึ่ง
ถ้าดึงไม่ใหญ่บ่มักจังซั่นมันสอนคนไม่ใหญ่
อืม ค่ะ
เออได้กอบเตอหนึงได้กอบเตอหนึงเพิ่นเฮ็ดสิได้หน้าเพิ่นเพชรใส่ไม่ใหญ่มา
อ๋อ เว้าแล้ว เพิ่นเฮ็ดหน้าพร้อม
เออ
เว้าแล้ว
บาดเอ้ยกูฮู้แล้วเลขมึงคิดว่า มึงก็เว้าคุคุยเรื่องเลขคือกันเฮาคิดว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เฮาก็จับจุดมันได้คือกัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เว้าแล้วก็แล่นบ่คุณยาย
เว่าแล้วเล่นเราหยอกกันจับแขนหยอกกันนิดหน่อยม่วน
อ๋อ
ลูกคุมวัดว่าลูกไผหนอคือลูกอีผันกับปันนี่คุมวัดนะลูก
ดื้อเนาะ
ค่ะ
ชุ่มมวนแม่อีมานะ
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าเด็กน้อยมึนเนาะ
เออเล็กหน่อยม่วน มึน
ค่ะ แต่ว่ากบนี่คุณยายขุดเอาบ่ค่ะ
ขุดเอา
ขุดเอาอยู่ในรู
เออเดี๋ยวตัวเดียวสนละ
ตัวใหญ่บ่คุณยาย
กบแม่สาว
โอ เนาะ
เป็นบ่าวเป็นสาวคบปีนี้แล้วบ่แม่นคบเฒ่าหรอก
ค่ะ
ค่ะ
เขาแม่นเฒ่าเฒ่าก็สิใส่เก่าเก่าพุ่นได้
ค่ะ
ค่ะ
นี่มันบ่เฒ่าติ
มันเป็นรุ่นกลางเนาะ
ค่ะ
รุ่นกลางรุ่นปีนี้ล่ะ
กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวค่ะ
ค่ะ
ก็พ่อปนพ่อแจวนั่นล่ะ
อื
ค่ะ แล้วเอามาเฮือนบ่
ม
ก็มาแล้วน้อง เห็นจังหน่อยมาก็มันสอนความรักก็ไหวไหวมาเฮือนตัวรัดมาเลยพี่รัดมาทางพี่ไม่ใหญ่นี่
ค่ะ
อืมเห็นจังหน่อยสอนความรักเขาเจ้าของเหมือนบัดนี่ในใจเจ้าของ
ค่ะ
จะให้
นะ
ให้เด็กน้อยอ๋อค่ะ
ใช่ มันบอกว่าแทนหนาใส่ได้เก้าเด้อนี่ครบตัวหนึงพูดว่า
อืม
มันแทนหนาให้เฮาจังซี่เอาว่าเด็กหน่อยทะลึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ห่วยเด็กหน่อยหาม่อนกูทะลึ่งกูแท้ว่า
บ่ได้เป็นผีแม่นบ่เป็นคน
บอกเป็นพี่เป็นคนนี่ลูกอีพันนั่น
อืม
ค่ะ
เป็นลูกอีพันคนหุ่มวัด
เป็น เป็นเด็กหน่อยเนาะ เป็นเด็กหน่อยหมู่บ้านคุณยายเอง
หมู่บ้านคุณยายนี่ละมันดื้อ
ค่ะ
ลูกอีพันอีจันนี่ละคนว่า
ฝันเห็นน้อยเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
เออเล็กน้อยทะลึงอืมหมดกูสิเมื่อแม่มันหรอกว่า
มันก็จะร้ายเนาะ ค่ะ
ได้กบตัวลึงสิเมื่อ
ค่ะ
ไวไวหอดเฮือนเลย
เออกูก็หูแล้วเลขมึงคิดว่า มึงก็คุยกันอีหลีคิดว่านะคิด
ค่ะ อืม
คิดว่า มันเว่าก็สร้างเถอะกูเลยกบตัวหนึ่งอีหลีล่ะไม่ใช่คิดว่า
ก็รู้เลขมันแล้วว่าซั้นตั่ว
กูหูแล้วคิดว่าเลขนี่ว่าซั่น
ค่ะค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ว่าบ่ทนตัว
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน
คุยกับจักหน่อยเหมือนเห็นจักหน่อยก็ไวไวมาเฮือนตัว
ค่ะแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณยาย
สวัสดีจ้า
ค่ะ
หลาย ๆค่ะ
ขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไร่เนาะค่ะ เลขของยายไร่ค่ะสองเจ็ดสี่คุณยายไร่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นเล็กน้อยสองคนเนาะค่ะเว้ากันเรื่องเลขค่ะ เล็กน้อยสองคนบอกคุณยายไร่ว่าสองเจ็ดสี่ค่ะ คุณยายไร่เพิ่นกับสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะค่ะสองตู่ค่ะ คุณยายไร่เพิ่นกันค่ะ เด็กหน่อยสองคนเพิ่นกันเป็นหนึ่งหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งคุณยายไร่ฝันว่าไปขุดกบได้ตัวหนึ่งค่ะ เพิ่นตีเป็นกบเก้าเพิ่นเอาหนึ่งเข่าเนาะค่ะ กบตัวหนึ่งวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยเรื่อยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ